สวัสดีครับ ผมใช้ของแบรนด์เนี้ยมานานมากแล้วครับ ผมประทับใจอย่างมากในเรื่องของการบริการ เพราะผมได้มีโอกาสเข้ามาใช้บริการที่ร้านแว่นอินเตอร์เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้แล้ว ผมก็ไม่เคยหยุดใช้เลยเพราะว่าบริการดีแล้วพวกคุณภาพสินค้าก็โอเคครับ ผมชอบมากเลย ต้องขอบคุณการบริการนี้นะครับ รู้สึกประทับใจครับ เพราะว่าในเรื่องของการบริการหลังการขายหรือว่าเอาของเข้ามาเคลมมาช่วยอะไรเงี้ยครับก็ทางร้านก็จะบริการอยู่ตลอดเวลาเลยครับแล้วก็เลนก็จะมีการแนะนำอยู่ตลอดมีของใหม่เข้ามาสินค้าใหม่เข้ามาก็จะเอามาแนะนำตัวเราตัวคุณภาพสินค้าเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆผมก็ได้ใช้ทดสอบใช้มาหลายรอบก็รู้สึกประทับใจอย่างมากครับ ครับผมคิดว่าร้านนี้จะตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะครับเพราะว่าสินค้ามีคุณภาพอย่างดีเยี่ยมแล้วก็บริการประทับใจทุกอย่างเลยผมชอบมากๆจริงๆครับ